พอมาถึงบ่อพานล้างเนื้อแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ต้องมาสักการะกราบไหว้ก็คือท่านพรานบุญนั่นเอง เชื่อกันว่าสมัยก่อนที่แห่งนี้ วันนั้นนะฮะท่านพรานบุญได้ยิงเนื้อตัวหนึ่งนะฮะแต่ที่ท่านประหลาดใจก็คือว่าเนื้อตัวนี้ได้ถูกยิงนั้นได้วิ่งเข้าไปในพุ่มไม้ สักครู่เนื้อตัวนี้ได้วิ่งออกมาข้างนอก โดยไม่ถึงแก่ความตาย เหตุประหลาดมหัศจรรย์อย่างนี้ เป็นอยู่หลายครั้งหลายคราวทำให้พรานบุญรู้สึกแปลกใจ ตามปกติแล้วเนื้อที่ถูกยิงมันจะไม่ค่อยหนีรอดไปได้นะฮะ ด้วยความแปลกใจนั้นพรานบุญจึงเดินเข้าไปดูบริเวณพุ่มไม้ ซึ่งเนื้อที่ถูกยิงวิ่งเข้าไป ก็พบแอ่งน้ำที่มีน้ำใสสะอาดขังอยู่ในหลุมลึกของโขดหิน จึงตรวจตราดูโดยถี่ถ้วนแล้วนะฮะว่าเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่ จึงเกิดความประหลาดใจนะฮะ คงเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จึงได้ตักน้ำขึ้นมาแล้วลูบทาตัว ก็นับเป็นนิมิตมหัศจรรย์กากเกลื่อนบนตัวของพรานบุญนั้น ได้หายไปหมดเลยนะฮะ จึงเกิดความเฉลียวใจแล้วว่าคงเป็นรอยพระพุทธบาทตามที่เขาได้ออกค้นหากันแน่นะฮะ หลังจากนั้นนะฮะพรานบุญก็ได้ไปถวายบังคมทูลให้พระเจ้าทรงธรรมทราบ และเมื่อพระเจ้าทรงธรรมทราบนั้นก็เกิดความโสมนัสนะฮะ เป็นล้นพ้นจึงโปรดเกล้าให้สร้างพระพุทธบาทครอบรอยพระพุทธบาทเอาไว้นะฮะ พร้อมกับทรงให้สร้างวัดคู่กับพระบาทนะฮะเป็นต้นมานะฮะโอ้
แม่งเกมว่ะ